มีข่าวดีนะคะสำหรับคนที่อยากจะซื้อบ้านซ่อมบ้านแล้วก็สร้างบ้านมาฝากกันค่ะและข่าวดีที่มีมาฝากกันในวันนี้นะคะมาพร้อมกันถึง2เด้งเลยทีเดียวค่ะเด้งแรกหรือว่าข่าวดีแรกนะคะหลายคนอาจจะเห็นข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็คือการที่กนง.ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยแบบเซอร์ไพรส์ 0.25% ค่ะซึ่งณตอนนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อนะคะว่าธนาคารพาณิชย์จะออกมาทยอยประกาศปรับลดดอกเบี้ยตามกนง.หรือไม่แต่จากการคาดการณ์เนี่ยก็คาดการณ์ว่าน่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะส่วนข่าวดีเด้งที่2นะคะก็คือการที่รัฐบาลค่ะเตรียมประกาศมาตรการกระตุ้นเพิ่มเติมนะคะออกมาในรูปแบบของการที่ให้ดอกเบี้ยอัตราพิเศษเม็ดเงินตรงนี้กว่า 55,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสำหรับมาตรการที่2นะคะนั่นก็คือคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะบอกว่าตอนนี้รัฐบาลเองก็มีเป้าหมายที่ต้องการอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดอสังหาริมทรัพย์อย่างต่อเนื่องนะคะบวกกับอยากจะช่วยคนที่มีรายได้น้อยให้มีบ้านเป็นของตัวเองสามารถเข้าถึงสินเชื่อบ้านดอกเบี้ยต่ำได้ด้วยโดยขณะนี้นะคะกระทรวงการคลังกำลังอยู่ระหว่างเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณามาตรการที่ชื่อว่าซื้อแต่งซ่อมสร้างค่ะในส่วนของการซื้อสร้างจะมาในรูปแบบของการให้สินเชื่อดอกเบี้ยพิเศษนาน 5 ปีนะคะวงเงินกู้ไม่เกิน 3 ล้านบาท 3 ล้านตรงนี้ก็คือเอาไปซื้อที่ดินพร้อมอาคารคอนโดมิเนียมหรือไม่ก็เอาไปปลูกสร้างบ้านหรือไม่ก็ซื้อที่ดินพร้อมกับปลูกบ้านรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกในที่อยู่อาศัยด้วยก้อนนี้นะคะคิดเป็นวงเงินสินเชื่อรวมประมาณ 50,000 ล้านบาทส่วนอีกก้อนหนึ่งก็คือกรณีของคนที่อยากจะซ่อมบ้านหรือว่าแต่งบ้านนะคะก็จะมีสินเชื่อดอกเบี้ยพิเศษให้3ปีวงเงินกู้ไม่เกิน 100,000 บาทนำไปเพื่อใช้ซ่อมหรือไม่ก็ใช้แต่งบ้านนะคะวงเงินก้อนรวมตรงนี้ก็คือ 5,000 ล้านบาทซึ่งก็คงต้องติดตามขั้นตอนกันต่อไปนะคะว่าหลังจากที่กระทรวงการคลังเสนอครม.แล้วครม.จะเห็นชอบให้ออกมาตรการนี้ออกมาได้หรือไม่ซึ่งทันทีที่ถ้าครม.เคาะนั่นก็จะเป็นข่าวดีนะคะถือว่ามาถูกช่วงจังหวะเวลาของหลายๆคนที่อยากจะทั้งซื้อบ้านสร้างบ้านแล้วก็ซ่อมหรือแต่งบ้านด้วยค่ะ